ก็ฮัลโหลกลับมากับเรากันอีกแล้วนะคะในช่อง ZEPETO Pinky Channel ก็คือแบบวันนี้มี map ใหม่มา ก็คือ ถ้าเสียงพัดลมดังก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือมี map ใหม่มาซึ่งมาได้หลายอาทิตย์แล้วแหละ ก็แบบ วันนี้ก็จะมา เข้า map ใหม่กัน ก็คือยังไม่เคยเข้าเลยอ่ะมาเข้ากันเลยนะคะ อย่างแรกเลยให้ทุกคนกดไป World นะคะ ก็คือมันต้องดีอะ เดี๋ยว เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะพอดีเสียงดังค่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาหา map กัน map ใหม่ล่าสุด map ใหม่ก็จะเป็น map ใหม่ล่าสุด เด้อจ้ะเด้อก็จะเป็น Driving Zone นะคะ เราก็จะอนุญาตให้เข้าชมด้วยนะคะทุกคนกดสำเร็จได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาโหลดสักครู่นึงนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาแล้ว ถึงแล้วก็คือดีอ่ะ อันนี้เป็นรถคันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คือดีเธอแบบ คือดีอ่ะ คือดีสุดๆ เดี๋ยวมีธงมีท่าให้นั่งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งมาที่ฝั่งรถ เราจะลองมานั่งตรงนี้กัน มันจะมีท่าอะไรให้ทำบ้างนะคะ อุ้ยคือดี อุ้ยตายละ TM ออกมาคือดีมากๆเลย ช็อตนี้คือเด็ด มาถ่ายรูปค่ะ เราจะมา sample feed นะคะ มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ท่าอะไรทำบ้างอุ้ยท่านี้อีกแล้วช็อตนี้คือดีอีกแล้วว่ะ GM ออกมาดีสุด อุ้ยคือดูอีตาอีฉันใส่คอนแทคเลนส์สีอะไรก็ไม่รู้ แปลกมาก เดี๋ยว อุ้ยช็อตนี้ก็ดีอะแจ๊เธอ อุ้ยแกต้องถ่ายแล้วปะ ไม่ได้ละ มาทั้งทีก็ต้องถ่ายเป็นรูปสักหน่อย เอามา ถ่ายกัน คือดีอ่ะ ดีมากเลย GM ออกมา ภูมิใจในตัว GM มากๆเลยค่ะ <laughs> หนูไม่เกี่ยวนะ อุ๊ย อันนี้เป็นท่าคุยนะคะ ดูลิปสติกฉันเลยสีปากสวยไหม อันนี้เป็นท่านั่งธรรมดาเด้อจ้าเด้อไปตรงนั้นต่อเด้อ มาตรงนี้ อู้อันนี้เป็นท่าคุยปรบมือ ช็อตนี้คือดีงาม ถ่ายสิ กดไปเลย กดถ่าย อ้าว โอเค อุ๊ย มาที่ท่าที่รถกัน วีแก อุ๊ย มีธงมีท่าแบบนี้อะไรให้ด้วยอ่ะคือดี อุ้ยลืมปิดชื่อสนิทเลยจ้า เด้อจ้าเด้อ คือดี คือดี คือดีเลยอะ ท่าตรงนี้ต่อ อุ้ย แกตรงนี้คือดีสุดๆ ชอบท่านี้มากเลย เป็นอะไรกับท่านี้ก็ไม่รู้ โอเค ทัวร์ตรงนี้เสร็จแล้วขอเก็บตุ๊กตาหมีก่อน item จ้า item จ้าเด้อจ้าเด้อเอามีคนมาด้วยจ้าเด้อจ้าเด้อ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้คืออะไรอะทุกคน ขออภัยเสียงน้องด้วยนะคะ พอดีเสียงดังนะคะ อย่าไปสนใจ อ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ๋อเช่ารถนะคะ เราจะเลือกสีแดงนี่แหละ อุ้ยคือดีเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวขอเป็นเพื่อนนางด้วย รัฐบาลแห่งโซอาเคจ้า เดี๋ยวขอพิมพ์นะคะ นั่งสิ นั่งสิ
ฮะขอเช็คก่อน
ขับรถ ขออภัยเสียงคุณน้องด้วยนะคะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวขอโอเค ตอนนี้ก็มาถึงอุ้ยชื่อนางชื่อโดกี้ นี่จ้าเด้อจ้าเด้อไปต่อเลยจ้าเด้อจ้าเด้อ เป็นการเข้าแมปแล้วเจอคนไทยครั้งแรก
เป้า
อ่า อันนี้จ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้
ก็คือดีมากเลยจ้าเด้อจ้าเด้อ ก็คือชอบแบบนี้สุดๆ อ้าว หนีไปละ ก็คือแบบนี้ดีงามมากเด้อจ้าเด้อ โอเค โอเค โอเค
เป้า
ดีจ้า ดีงาม ไม่อยากหัก โอเคจ้าเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้าเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า นางลงไปเก็บตุ๊กตานะจ๊ะ โอเคทุกคน ก็คือแบบ เดี๋ยวเราพิมพ์หานางกันอ่าน ชื่ออะไรวะ เออคือแบบคือดีมากเลยจ้าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอันนี้เราฟอลนางไปแล้วนะจ๊ะเด้อจ้าเด้อ โอเคนะจ๊ะเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย